ครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ สะออนแคนคีย์เอเต้านี่ครับ แต่ว่าเสียใจมีเจ้าของแล้วนะครับ ผมสิส่งไป อเมริกา สุดยอดอีหลี คีย์เอเต้านี้ ตั้งแต่เป่ามานี่ก็ยัง บ่จาดส่ำเต้านี้ พี่น้องฟังอยู่ขณะนี้มันก็อาจจะธรรมดา แต่ว่า คนเป่าความรู้สึก มันแตกต่างกันครับ โอ้ นะครับ ฮาวดีอีหลี A minor เกรด A นะครับ ส่งไปสองเต้าครับ รีวิวแล้วรีวิวอีก ก่อนสิจากกันไปนะครับ แคนเต้านี้นะครับ สองเต้าคีย์ A minor กับคีย์ G minor ไปอเมริกานะครับ อันนี้ G จับทั้งสอง แต่ว่านี่ก็สิเปลืองลมหน่อยกว่า เพราะว่ามันเป็นแคนน้อยกว่าเสียงหนึ่งนะครับ G มีขนาดใหญ่กว่า A นะครับ บางคนว่าเอาผมไปซื้อเอง คือบ่คัก คือบ่ปานใดนะครับ ไปซื้อจากช่าง ผมซื้อมาแล้ว บ่แม่นว่าผมเฮ็ดแล้วเด้ ผมมาเช็ค มายัด มาแต่งอีกนะครับ ให้มันเข้ากับลมนะครับ ให้มันเป็นสไตล์ของทิวลี่นะครับ เอาไปแล้วก็มีสูตรเฮ็ดของผมนะครับ บ่แม่นว่าช่างเฮ็ดบ่ดีนะ ช่างเพิ่นเฮ็ดมาดีแล้ว แต่ว่าเพิ่นอาจจะลืมในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสูตรลับ เป็นสูตรลับของหมอแคนทิวลี่นะครับ ผู้ใดอยากรู้มาหาโตต่อโตเลยนะครับ ผมซื้อมานี่บ่แม่นว่าเอาสั่งมาแล้วเอาเลยเด้ ผมเอามาเช็ค เอามาแต่งอีกนะครับ เอามาจนว่าลิ้นมันสิโอเคสำหรับผม จนว่าเสียงบ่แล่นนำก้น มันมีสูตรมีเทคนิคเฮ็ดอยู่นะครับ บางเทื่อผู้ใดอยากรู้มันก็ต้องมาเจอโตต่อโตนะครับ มันจั่งสิมีประสบการณ์ในการเดินทางมาหาแคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ได้เต้านี้ไปสุดยอดอีหลีนะครับ จากอเมริกานะครับ ผู้ที่สั่งอยู่ตอนนี้บ่ทันได้ได้ก็รอ อดใจรอนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ ขอบคุณและสวัสดีครับ สำหรับอยากได้นะครับ ลืมบอกเบอร์โทร สามารถสั่งนำผมได้นะครับ ทิวลี่คนไม่ขาดแคนนะครับ 0954821169 0954821169 ขอบคุณและสวัสดีครับ